Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan nar, haqboeq cif-eu garkawv lawr. Aqdui aqkaqzaq nga nar, haqboeq ga-eu maqsiq nya ghawqmyani jawr-a lor nga nar lawr. Haqboeq jawrghae nga, haqboeq jawrghae, haqboeq ga deuq-aq jawrghae nga, arbif lawr. Nar huiqlar nga lor, maqhuiqlar nga lor laer ke haw gharduq lawr. Mirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr bae lawr, haqboeq cif-eu garkawv, haqboeq ga-eu garkawv tiqpov jamaeq naeq ma lawr. Siqnya-eu deuq-aq, beu taqpar aer-awq lawr. Maqsiq nya deuq-anr bae maeqnaeq gharduq maqle nan nar lawr. Teumirnae yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer haw-ir kar-eu haqboeq ga jov nga laer lawr. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำการเอาหน่อไม้หน่อไม้ไผ่นะครับ หรือว่าเรียกว่ารถด่วน วิธีการสังเกตที่หน่อไหนที่มีรถด่วนหรือหน่อไม้ไผ่ เราสังเกตได้ง่ายๆครับ เราตามไปดูนะ แล้วบอบอยก็มาเลยเราเรามาถือต้นไม้ไผ่เลยนะครับ ตอนนี้มีหลายหน่อ ก็เดินหอมยาบิวบิวอ่ะแล้วหอมยาบิวบิวก็หาบิวก็หนีจังอ๋อหนีหนีบิวบิวอ่ะหนีบิวแล้วอ๋อมีหลายหน่อแต่ที่มีหน่อไม้ไผ่นี่มีแค่สองหน่อนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับ อันนี้ไม่มี นี่ครับสองหน่อสองหน่อตรงกลางเนี่ยนะครับ จะซูมมาใกล้ๆดู มองไม่ชัด เนี่ยครับเนี่ยครับดูนะครับตรงกลางสองหน่อนะครับไม่เหมือนหน่ออื่นแล้วก็เชยหนีบิวไงยิ่งเดือดหรอก็เชยหนีบิวแล้วอ่ะโชเจมาดูเรื่องแล้วเลยแล้วตัวจู่ยี่ถังตัวจู่ยี่ถังถ้ามีหน่อไม้ไผ่นี่ใบมันจะปีหมดนะครับ ไม่เห็นรอต่อไม่หยีบีหรอไอ้ยี่เดือหรออ่ะบิวกันหน้าไอ้โยซาลูและคงรอให้ซาลูตาตัวเล็ตัวจู่ยี่ถังไอ้ยี่เดือหรอนี่你你老要卡มา当你咯，哎，ตัวละตัวละตัวละตัวจู่เดือก็โยโยหือโยหือพอดีหูหน้ายี่เดือหรอตรงหน้ามากลางอ่ะกลางหูรอฮะกลางหูเขานี่เราพอดีหูยี่เดือเราดีหูกลางยี่เดือหรอเอ้ยน้องมายาเจียงอ่ะมาหือแล้วอ่ะมาหือแล้วอยู่อย่างอ่ะหรอเสียดายนะครับวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาหน่อมาไผ่หรือลบดัวเพราะว่าดูจากภายนอกแล้วยังไม่โตนะฮะแต่นี่พอไงมาหือแล้วอ่ะนี่เดือหรอที่ไม่ได้ที่เฮยบียังอ่ะสิตอนรอสักอาทิตย์หนึ่งถือจะมาเก็บได้นะฮะจะมาเอาออกได้นะฮะ บาลาที่จอเบียนี่เนาะที่จอเบียนี่ถ่ายแล้วงามาอยากเจอเลยงา มาหือล่ามาหือล่าเนาะ ที่ไม่แน่ หือล่าหน้า อยากเจอเลยงา เนี่ยอยู่ไกลๆก็สังเกตเห็นนะครับ หน่อที่มีรถดัว กับไม่มีรถดัว ใบมันไม่เหมือนกัน ถ้ามันมีใบรถรถดัวนี่ก็ใบจะจะตั้งขึ้นไปข้างบน ที่มีหน่อรถดัวก็จะออกมาคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ผมมาขากจนเนี่ยเสียแม่ยี่เดือหรอ หาบิมากัดเดือ นี่เราอยู่ขาหม้อ อายุแล้วรู้อุดุเธออยู่เชเชแล้วแต่พอเลี้ยง กาเดือนนั้นนี่เราอยู่ขาหอมาหม้อนี่ แต่รู้ว่าป่าอุดุเธอละนี่พอจะดูอันนี้เดือหรอแต่ก็เดือหอหน้า กูเนี่ยแม่หรอหาบิวกาแม่ เทียน่ามาสียางมีเนี่ย หาบิวจื้อหอ หาบิวกากูกูบิวงาแล้วมาสียางมีเนี่ย ยอบิวน่ะดูเจจีเนี่ยชนยังไงยี่เดือหรอนี่คือน่าจ่อจ่ออ่ะจ่อจ่อหรอนี่ที่มีเนี่ยคือหน้างานเนี่ยข้าถามแต่บ่ นี่ที่มีเนี่ยก็เราอยู่กันงามาอยากเจองามาทั่วดูหรอ เนื้อที่พาไป มีเรื่องฮอลเลย์คือ你知道咯。嗯，伊那呢，叫来嘛的叫来咯，后来也个个做，呀看到破开了，突出呢咯。เดี๋ยวตาลงมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูว่า พอกินได้หรือยังตัวใหญ่ได้ยัง เนี่ยสองหน่อเนี่ยตัวกลางกับหน่อนี้นะครับ ตัดลงมาก่อน อาเทียทั่ว อืม ติที่ไหนอะ ไหนดูสิมีไหม โอ้ยังไม่มี มีขบวนป่ะเนี่ย โอ้บ้าตาพอยังไงตาพอ ตามเสียโลกไม่สิงอ่ะ โอ้โห ไปไหนอีก ไปสิ ตาท่อก็ท่อ บอลเทดึงบอลเท งานนี้เอามาจังอ่ะ ต้องตัดท่อก่อนนะครับถือ จะตัดออกมาได้ ดูสิ มี มีตรงไหน มีไหม โอ้ทีนี้ยังไม่มี ดูสิ จะมีไหมเอ่ยที่นี่ ก็เดือดอ่ะแล้วฮอดิ อืม โอ้มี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  นี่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 กลางกลาง มีที่นี่ โอ้มีไม่เยอะมีไม่กี่ตัวที่นี่นี่ ห้าสิบตัวเอง งงอ่ะ โอ้ที่นี่ที่นี่มีเยอะที่นี่มีเยอะ กล้องกล่องอะไร Thế đó là gì như được như được biểu ca nó luôn là như được đấy đâu thì có ông ở đây thì biểu ni ông à sao bộ hạt biểu như ngà lẻ đâu hạt biểu chữ nào luôn chỉ ngà gì như được thế đấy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  ừ tu luôn tu luôn tu luôn เจ๋วมาเจ๋ว มีเยอะอยู่นะครับ ดูดูดู ต่อไปอีกท่อหนึ่ง มีไหม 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 ดูสิ อืม มีน้อยมีน้อย มีเสือตัว ถับไปสิถับไปสิ ที่เนี้ยที่เนี้ย มีไหมมีไหม อืมอืม อืมเมียมออ่ะเมียมอ หาบิเจอก็กอลงอ่ะยี่เดเลยแท้หรอหาบิก็มาสิญญาเดือแฮลัวแล้วของของนี่ตัวตัวจุดยี่ทางอ่ะเอออ่ะจีเฮเฮมาหมอนี่เนาะ นี่ลอยขามาหมอนี่เนาะ ถ้าหน่อไหนมีรถดัวก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะปิดใบหมดทับหน่อเลย ไม่มีช่องว่าง อย่างนี้นะฮะ ผู้ที่มีช่องว่างอย่างเงี้ยมันไม่มี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่มีช่องว่างอย่างนี้ไม่มีรู้เว้ย มัวหน้าหมออะไรอย่างนี้เดี๋ยวเนาะ รู้มาเงี้ยนะเนาะ แล้วคือยี่ทำมันก็แต่น่าเนาะ ที่มีเนี่ยลูกก็เขาเขาอยากจึงอ่ะดูเจอเดี๋ยวเนาะ